ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงขอเสนอ สรุปข่าวคาร์วัลโญ่เหตุผลที่หงส์ยื่นซื้อเยาวชนจากฟูแล่มอีกครั้ง เดิมทีข่าวการซื้อตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ของลิเวอร์พูลยังไม่เป็นที่สนใจมากนัก เพราะถูกรายงานโดยสำนักข่าวเล็กๆที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ กระทั่งพอจอยส์เหยี่ยวข่าวลิเวอร์พูลประจำเดอะไทม์รายงานว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอซื้อนักเตะแล้วด้วยค่าฉีกสัญญา 5 ล้านปอนด์โดยมีเงื่อนไขว่าฟูแล่มจะใช้นักเตะต่อไปได้จนจบฤดูกาล เท่านั้นเองทุกคนก็หันมาให้ความสนใจความเคลื่อนไหวนี้อย่างเป็นจริงเป็นจัง นอกจากรายงานของพอจอยส์แล้วนักข่าว tier หนึ่งอีกคนหนึ่งอย่างฟาบิโซโรมาโนเองก็รายงานเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน โดยระบุว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับฟูแล่มยังไม่บรรลุผล หงส์แดงนั้นมีความสนใจในตัวนักเตะจริง ไม่ใช่แค่สนใจธรรมดาเท่านั้น แต่ยังมองว่าคาร์วัลโญ่คือหนึ่งในนักเตะที่เป็นตัวท็อปของอนาคตอีกด้วย ความลับของคาร์วัลโญ่ การยื่นซื้อคาร์วัลโญ่ของลิเวอร์พูลไม่ได้ซื้อเล่นๆแต่เป็นการลงทุนจริงๆ มีคนวิเคราะห์กันว่าฝ่ายบริหารมองดีลนี้ โดยยึดเอาโมเดลความสำเร็จของฮาร์วี่ เอลเลียตเป็นตัวอย่าง ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จกับเอลเลียตมาก เพราะตอนซื้อลิเวอร์พูลจ่ายค่าฉีกสัญญาไปแค่ 1.5 ล้านปอนด์ แต่มูลค่าของฮาร์วี่ทะยานสูงขึ้นไปกว่าที่ควรจะเป็นในเวลาไม่กี่ปี เอลเลียตกลายเป็นนักเตะอันดับ 3 ที่แอสซิสต์มากที่สุดในแชมเปี้ยนชิพ ทั้งที่มีอายุเพียง 17 ปี เมื่อฤดูกาล 2020-2021 หนึ่งฤดูกาลผ่านไปเอลเลียตเติบใหญ่ขึ้นจนเจอร์เก้น คล็อปป์วางใจให้เด็กคนนี้มีรายชื่อติดทีมชุดใหญ่ก่อนรุ่นพี่หลายคนด้วยซ้ำ และจากค่าฉีกสัญญาที่ไม่ถึง 5 ล้านปอนด์ของเอลเลียต ปัจจุบันฮาวิมีราคาประเมินอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์แล้ว คาร์วัลโญ่แตกต่างจากฮาวิเอลเลียต แม้เราจะเห็นการยื่นซื้อครั้งนี้ของลิเวอร์พูลซ้อนทับกับการยื่นซื้อเอลเลียต เพราะเป็นนักเตะที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี เป็นเยาวชนมาจากฟูแล่มเหมือนกัน แต่ความแตกต่างก็คือ ตอนที่ซื้อเอลเลียตไอ้หนูฮาวิยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงกับฟูแล่มมากเท่าไหร่นัก แตกต่างจากคาร์วัลโญ่ที่ปัจจุบันเป็นนักเตะตัวหลักของฟูแล่มในศึกแชมเปี้ยนชิพไปแล้ว นอกจากนั้นลิเวอร์พูลซื้อตัวเอลเลียตเข้าสู่ทีมตอนที่นักเตะมีอายุ 16 ปี ในขณะที่คาร์วัลโญ่มีอายุ 19 ปีแล้ว แถมยังเป็นนักเตะคนสำคัญได้ลงตัวจริงแทบทุกนัดกับฟูแล่มอีกด้วย ปัจจุบันลงเล่นไปแล้ว 18 เกมทำไปแล้ว 7 ประตู 4 แอสซิสต์ และลิเวอร์พูลกำลังจะจ่าย 5 ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวเขาเข้ามา วิสัยทัศน์ของลิเวอร์พูลในเรื่องการซื้อนักเตะเป็นเช่นนี้เสมอ พวกเขาจะลงทุนกับนักเตะที่มีโอกาสเติบใหญ่ได้ ถ้าเป็นตัวหลักก็ต้องเป็นตัวหลักที่มีอายุไม่เกิน 27 ปี แม้จะจ่าย 30 กว่าล้านปอนด์เพื่อนักเตะเหล่านั้น แต่อีก 2 ปีข้างหน้าอายุ 29 จะเป็นช่วงที่พีคที่สุดของนักเตะ มีทั้งความเก่าและความเก่งลิเวอร์พูลก็ยังขายนักเตะเหล่านั้นออกไปได้ในราคาที่สูงยิ่งกว่าตอนที่ซื้อพวกเขาเข้ามา นักเตะเยาวชนพิเศษยิ่งไปกว่านั้นอีก ฮาวิเอลเลียตจากราคา 1.5 ล้านปอนด์ ปัจจุบันราคาประเมินอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์แล้ว หากมองเป็นค่าเฉลี่ยเอลเลียตมีราคาที่สูงกว่าเดิมพัน10 เท่าตัว แตกต่างจากนักเตะรุ่นใหญ่ ลองสมมติดูว่าลิเวอร์พูลขายมาเน่ได้ในราคา 70 ล้านปอนด์ แต่มาเน่เข้าสู่ลิเวอร์พูลด้วยราคา 35 ล้านปอนด์เท่านั้น ลิเวอร์พูลจะกำไรจากการขายมาเน่คูณ 2 จากราคาเดิม ในขณะที่ราคาประเมินของเอลเลียตทะยานสูงกว่าตอนที่ลิเวอร์พูลฉีกสัญญาซื้อเขาเข้ามาสู่ทีมแล้ว ด้วยการคูณ 10 เข้าไป ในแง่ของธุรกิจถือว่าประสบความสำเร็จมหาศาล ตัดภาพกลับมาที่คาร์วัลโย ในปี 2018 คาร์วัลโยอยู่ในลิสต์รายชื่อ 20 นักเตะเยาวชนยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีก คาร์วัลโยลงเล่นปีกขวาได้ตำแหน่งเดียวกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์แต่บางคนบอกว่าถ้าเขามาลิเวอร์พูลเขาจะมาในฐานะกองกลางตัวรุกมากกว่า เพราะตำแหน่งของซาลาห์เจอร์เก้น คล็อปป์ได้มอบมันให้กับฮาร์วีย์ เอลเลียตไปแล้วเรียบร้อย ความเห็นต่างประเทศวิเคราะห์กันอีกว่าคาร์วัลโยไม่น่าจะใช่ความต้องการของเจอร์เก้น คล็อปป์โดยตรง แต่เป็นการลงทุนกับเยาวชนที่ฝ่ายบริหารของ FSG ชอบทำมากกว่า เพราะแทบทุกรายงาน นอกจากพอล จอยส์ก็ยังมีสื่อท้องถิ่นอย่างเอโคที่ยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยยืมคาร์วัลโยให้กับฟูแล่มไปใช้งานก่อนจบฤดูกาล กว่าจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลจริงๆก็อีกครึ่งปี ซึ่งเจอร์เก้น คล็อปป์ก็เหลือสัญญาอยู่กับทีมไม่มาก ไม่มีเวลาปลุกปั้นนักเตะใหม่แล้ว สุดท้ายหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีก เราจะเห็นแถลงข่าวอย่างเป็นทางการตรวจร่างกายวันนี้ บอร์นมัธติดต่อหงส์สนยืมเนโก้จนจบฤดูกาล บอร์นมัธติดต่อหาลิเวอร์พูลให้ความสนใจที่ยืมตัวเนโกวิลเลียมส์แบ็กดาวรุ่งไปร่วมทีมจนจบฤดูกาล ดาวเตะทีมชาติเวลส์ผ่านการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปเพียงแค่เกมเดียว นั่นคือการลงสนามช่วงท้ายของนัดชนะวัตฟอร์ด 5-0 เมื่อเดือนตุลาคม หลายครั้งเจมส์มิลเนอร์เป็นตัวเลือกที่เหนือกว่าวิลเลียมส์สำหรับตำแหน่งแบ็คขวาและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนก็ครองตัวจริงเหนียวแน่นทำให้วิลเลียมได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้น ลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุว่าแข้งวัย 20 ปีเดินทางกลับมาจากดูไบกว่ากำหนด ลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุว่าแข้งวัย 20 ปีเดินทางกลับมาจากดูไบไวกว่ากำหนด เพื่อพูดคุยกับตัวแทนของเขาถึงทางเลือกต่างๆ ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดลงในวันจันทร์ หงส์แดงเองก็เปิดกว้างต่อไอเดียที่ปล่อยให้วิลเลียมส์ย้ายออกจากทีมแบบชั่วคราว เพื่อไปหาโอกาสลงสนามที่สม่ำเสมอกว่านี้ บอร์นมัธติดต่อไปหาแล้วในตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 3 ในเดอะแชมเปี้ยนชิพลุ้นเลื่อนชั้น จึงเป็นตัวเลือกที่ดูเหมาะสมสำหรับการเก็บประสบการณ์ของวิลเลียมส์ การได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นจะส่งผลดีต่อวิลเลียมส์ถึงการลุ้นติดทีมชาติเวลส์ด้วย โดยพวกเขามีเกมเพลย์ออฟลุ้นไปเล่นฟุตบอลโลกรออยู่ การที่ดาวรุ่งอย่างคอนเนอร์แบดลีย์กำลังก้าวหน้าขึ้นมา บวกกับมิลเนอร์และโจโกเมสที่ทดแทนตำแหน่งแบ็คขวาได้ หากไร้อเล็กซานเดอร์โนทำให้พวกเขารู้สึกว่าการปล่อยยืมตัววิลเลียมส์จะไม่สะเทือนมากนัก มาเน่มาตามนัด เซเนกัลทุบอิเควทอเรียลกินี ลิวตัดเชือกคัพออฟเนชั่น รองแชมป์เก่าทีมชาติเซเนกัลทำผลงานได้ตามเป้าหลังเชือดอิเควทอเรียลกินี 3-1 ลอยลำผ่านรอบตัดเชือกฟัดบูกินาฟาโซในศึกฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบ 8 ทีมสุดท้าย คืนวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมที่ผ่านมา ซาร่าจัดยิงและจ่าย อียิปต์ต่อเวลาอัดโมร็อกโกเข้าตัดเชือกดวลเจ้าภาพ มัมมี่อียิปต์ตามหลังต้นเกมแต่สตาร์อย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ปลุกชีพทัพมัมมี่พลิกกำราบโมร็อกโกช่วงต่อเวลา 2-1 ผ่านทะลุรอบรองชนะเลิศดวลเจ้าภาพแคเมรูน ในการแข่งขันศึกฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบ 8 ทีมสุดท้าย คืนวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมที่ผ่านมา แนะนำนักเตะจากอะคาเดมี่โอ๊กลี่แคนโนเนียร์จุดพิสูจน์ที่สำคัญของเด็กเก็บบอลผู้โด่งดัง หัวข้อในการสนทนาเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะออกมาจากโอ๊กลี่แคนโนเนียร์ แน่นอนว่าเขาเป็นเด็กเก็บบอลหัวใจสำคัญจากค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปที่แอนฟิลด์แคนโนเนียร์ในวัย 14 ปีภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่กับพรีแอสซิสต์ในจังหวะเตะมุมเร็วให้โอริกี้ ซึ่งช่วยหงแดงคว้าตั๋วผ่านเข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกปี 2019 และตัวของเขาเองก็อยู่ในเรื่องเล่าของสโมสร แต่ผลผลิตของอาร์เทมีตอนนี้อยู่ในวัย 17 ปี มุ่งมั่นที่จะสร้างคุณค่าในบทใหม่ให้กับทีมที่เขาสนับสนุน มันทำให้ผมภาคภูมิใจ มันคือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่มาก แคนโนนิเออร์ยอมรับในระหว่างการพูดคุยกับ liverpoolfc.com แต่ผมอยากจะเป็นนักฟุตบอลไม่ใช่เด็กเก็บบอล เขาก้าวผ่านมายังทิศทางที่ถูกต้อง หลังจากเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในเดือนกรกฎาคมกองหน้ารายนี้ทำไป 23 ประตูในทุกรายการให้กับทีม U18 ในฤดูกาลนี้ และเรื่องราวที่พลิกชีวิตของเขาก่อนวันครบรอบวันเกิด 15 ปี ก็เป็นแรงผลักดันเขาเป็นอย่างดี กับการส่งบอลให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ต่อหน้าอาจารย์เดอะคอปในนาทีที่ 79 ของรอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 กับบาร์เซโลนาและตามด้วยการยิงเข้าไปของดิว็อค โอริกี้ที่ทำให้เขาถูกจดจำไปด้วย ผมเลือกตรงนั้นเพราะบรรยากาศและอะไรทำนองนั้น เขาเล่าถึงค่ำคืนดังกล่าว ผมเคยทำหน้าที่ในบางเกมก่อนหน้านี้ อย่างเช่นตอนที่ลอฟเรนมงทำประตู ลอฟเรนสไลด์มาที่มุมที่ผมอยู่ ผมโชคดีมากตอนที่มันมาตรงเด็กเก็บบอลถ้าพูดตามตรง แน่นอนว่าลิเวอร์พูลตามหลัง ดังนั้นผู้ช่วยผู้จัดการทีมบอกข่าวโค้ชของเราว่าต้องบอลที่รวดเร็วเพื่อเล่นเกมแบบเข้มข้น และอะไรแบบนั้น เพราะว่าเราตามหลัง0-3 ทุกอย่างต้องเร็ว และคุณต้องเก็บบอลกลับมาในสนามให้เร็วที่สุด ผมไปโรงเรียนในวันถัดไปและแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนในโรงเรียนของเราต่างเข้ามาหาผม และบอกว่านายช่วยให้เราชนะเกม ผมต้องไปอีกห้องเพราะว่ามีคนเข้ามาหาผมเยอะมาก มันยังคงบ้านิดหน่อย คนที่ติดต่อผมทางโซเชียลมีเดียต่างเรียกผมว่าตำนานลิเวอร์พูลแต่ถ้าคุณพิจารณาสิ่งที่เทรนต์ทำให้กับลิเวอร์พูลชุดใหญ่และได้แชมป์อะไรต่างๆร่วมกับพวกเขา ผมอยากจะทำอย่างนั้น ผมไม่อยากจะเป็นแค่ตำนานเด็กเก็บบอล คุณคงรู้ว่าผมหมายถึงอะไร การทำหน้าที่ของเขาก็รับการจดจำจากเจอร์เก้น คล็อปป์เมื่อแคนโนเนียร์พบว่าตัวเองได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ที่ AXA Training Center ตลอดเวลาแคนโนเนียร์มีพัฒนาการขึ้นเป็นกองหน้าที่ทำประตูมากมายอย่างที่เห็นในเวลานี้ และตัวเลขในทีมของมาร์คบิดวิลกินสันก็ถูกจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการช่วยเหลือของโค้ชจากอาคาเดมี่หลายคน และอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลบางคนที่เขาชื่นชอบ ผมเคยทำแอสซิสต์มากกว่านี้ ผมเคยเล่นเป็นเบอร์ 10 เขาเปิดเผย การถอยต่ำและอะไรแบบนั้นไม่ว่าตอนนี้ผมจะทำอะไรในฐานะศูนย์หน้า มันช่วยผมได้ ผมไม่ได้คิดมากที่จะสลับตำแหน่งกับเด็กคนอื่น และพยายามสร้างโอกาสให้กับพวกเขา และไม่แค่คิดถึงแต่ตัวเอง แต่กับประตูที่ผมทำได้มากมาย ผมรู้ว่ามันช่วยให้ผมอยู่ในสถานการณ์ที่ดีเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ